ซื้อหุ้นห่านทองคำเพื่อกินปันผลลงทุนแบบไหนถึงจะปลอดภัยวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ การซื้อหุ้นปันผลนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูก็คือความผันผวนของราคาหุ้นทำไมต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเน้นกินปันผลเป็นหลักเนี่ย ความผันผวนต้องน้อยหน่อยนะครับ เพื่อที่จะรักษาเงินต้นของเราไม่ให้หายไป แล้วก็ได้ปันผลแบบสม่ำเสมอ ผมมี 3 ข้อมาเป็นเงื่อนไขที่จะช่วยให้ทุกคนเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อที่1นะครับ ถ้าเกิดว่าจะกินปันผลเน้นมั่นคงเป็นระยะยาวแบบ 5 ปี 10 ปีเนี่ย ข้อ 1 ก็คือต้องเป็นหุ้นใหญ่ที่มีกำไรสม่ำเสมอ รายได้สม่ำเสมอ และปันผลสม่ำเสมอนะครับ ข้อที่ 2 ราคาหุ้นต้องไม่ผันผวนมากนะครับ ก็คือต้องเลือกหุ้นที่การเคลื่อนไหวของราคา ถ้าพี่ๆดูกราฟเป็นนะครับ ดูกราฟมันก็ได้นะครับว่ามันเคลื่อนไหวยังไง ต้องเป็นหุ้นที่แบบไม่พุ่งสูงเกินไปนะครับ แบบนิ่งๆ สม่ำเสมอแบบวิ่งไปเรื่อยๆ แบบไม่ผันผวนมาก แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ข้อที่3เนี่ยคืออันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งรายย่อยชอบทำก็คือไปซื้อหุ้นซิ่งหุ้นปั่น ถ้าจะเอาปันผลเนี่ยขอเป็นหุ้นที่ไม่เป็นหุ้นซิ่ง ไม่เป็นหุ้นปั่น หมายความว่าเป็นหุ้นตัวเล็กๆที่มีการปั่นราคาหรือว่าความผันผวนสูงๆแบบนี้ไม่เอานะครับ ก็คือหุ้นซิ่งหุ้นปั่นตัดทิ้งไปได้เลยนะครับสรุปอีกครั้งนะครับ ก็คือข้อ 1 เป็นหุ้นใหญ่ที่มีกำไรสม่ำเสมอ รายได้สม่ำเสมอ ปันผลสม่ำเสมอ ข้อ 2 คือราคาไม่ผันผวนมาก เพราะว่าเราเน้นรักษาเงินต้นเพื่อไม่ให้พอร์ตเราเหวี่ยงมาก แล้วก็กินปันผลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ข้อ 3 คือข้อต้องห้ามเลยนะครับ ก็คืออย่าไปเล่นหุ้นซิ่งหุ้นปั่น เพราะว่าเวลาเราไปเล่นหุ้นซิ่งหุ้นปั่นเนี่ย มันจะเกิดการปั่นราคา ในบางครั้งเนี่ยเราไปซื้อในราคาที่สูงเกินไป เดี๋ยวมันจะติดดอยนะครับ เพราะว่าหุ้นลงหนัก พอมันจบรอบไอ้หุ้นซิ่งหุ้นปั่นเนี่ยมันก็จะลงยาวๆเลยนะครับ นี่คือ 3 ข้อที่จะเป็น checklist ว่าลงทุนหุ้นห่านทองคำแบบไหนปลอดภัย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามให้ผมทั้ง 3 ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง Facebook YouTube TikTok ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ